สวัสดีครับ Card Swapper นะครับวันนี้ก็ EP 2 นะฮะ วันนี้ก็จะมาแกะการ์ดกันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ แต่วันนี้รุ่นที่เราเอามาเนี่ยไม่ใช่การ์ดสะสมนะ เป็นการ์ดค่าพลังนะฮะหรือว่าการ์ดเกมนั่นเองต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้มันมีคนนะแล้วก็มี คนที่มีชื่อเสียงบล็อกเกอร์ยูทูบเบอร์นะฮะเริ่มแกะการ์ด Match Attax นะถือว่าหลายคนคงเคยเห็นไปแล้วว่ามันคือการ์ดอะไรนะฮะก็จะเป็นตัวนี้นะ นี่นะฮะ Match Attax นะฮะฤดูกาล 2021/22 นะ ตัว Match Attax อันนี้เขาก็จะทำเป็นของ ยูฟ่านะครับยูฟ่าทั้งหลายนะก็คือมีแชมเปี้ยนลีกนะฮะมียูโรป้าแล้วก็มียูโรป้าคอนเฟอเรนซ์นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาแกะแพ็คนี้กันแต่ต้องบอกก่อนนะว่าคือผมไม่เคยแกะการ์ด Match Attax มาก่อนเลยเนี่ยเป็นครั้งแรกเพราะว่าทุกครั้งที่แกะเราก็จะเล่นการ์ดสะสมนะก็เป็นพวก Topps Chrome เป็น Panini Prizm Chronicle อะไรแบบนี้นะฮะแล้วพอดีว่า ปีนี้ต้องบอกว่าไอ้ Match Attax เนี่ยมันมีความเจ๋งตรงที่เขา ทำการ์ดที่มีลายเซ็นออกมาให้ลุ้นด้วยนะฮะแล้วก็มีRelics เนอะหรือที่เป็นชิ้นส่วนผ้านั่นเองนะฮะที่ออกมาด้วยกันนะก็เลยทำให้แบบเอ้ยมันเป็นรุ่นที่รู้สึกว่าราคามันเบาอยู่แล้วอะปกติอะแต่พอมันมีตัวนี้มาให้ลุ้นมันก็รู้สึกว่ามันก็โอเคนะอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยแบบไปดู checklist เนอะแล้วก็เห็นว่า checklist ของปีนี้ของไอ้ตัวการ์ดอันเนี้ยนะฮะมันมี ลายเซ็นของโรนัลโดแล้วก็มี โซน ฮึงมินนะที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยแม่งโอเคว่ะแบบน่าสนใจมากๆนะจริงตัวอื่นก็มีอีกนะมีเป็น10ตัวแต่ว่า ตัวที่เราอยากได้ก็ประมาณนี้นะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เขาก็จะมีใบ ที่เรียกว่าChrome Preview นะแล้วก็ Pro Elite Shield นะฮะที่เป็นใบโล่ ซึ่ง2ใบนี้มันเป็นลักษณะที่ทำโครมก็รู้สึกว่าเอ้ยผมดูของจริงมาในคนที่เขาเปิดอ่ะก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นใบที่ก็น่าสะสมอยู่นะใช้ได้ แล้วก็ สนนราคาห่อหนึ่งมันไม่ได้แพงมากนะมันอยู่ประมาณห่อละ9 80 กว่า 90 กว่าอะไรมันเนี้ยเราก็เลยรู้สึกว่ามันก็ได้ลุ้นเยอะดีถ้าแบบแกะมาแล้วเจอแบบโครม พวกใบโครมก็ถือว่าไม่ได้ขาดทุนแล้วแล้วก็ถ้าเจอ พวก ลายเซ็นเนี่ยก็ไม่ต้องพูดเลยแม่งโคตรคุ้มนะฮะ อ่ะเดี๋ยวไปแกะกันนะฮะแล้วลืมบอกไปตัวเนี้ยไม่มีชิ้นส่วนผ้านะครับชิ้นส่วนผ้าจะอยู่ในรุ่นเมกะตินนะที่เป็นกระป๋องไอ้เป็นกล่องเหล็กนะ ไม่ใช่กระป๋อง <laughs> เรียกเขาเสียเลยต้องบอกว่าเป็นตัวกลองเล็กอันนั้นอ่ะถึงจะได้ลุ้นชิ้นส่วนผ้านะฮะแต่ว่าอันนี้จะไม่ได้ลุ้นนะเราก็ลุ้นแค่ ตัวพวกใบโครมแล้วก็ลายเซ็นนะฮะโอเคเดี๋ยวไปดูกันนะว่าเราจะได้ อะไรบ้างจะเกลือหรือว่าจะได้นะฮะวันนี้ ครับนี่นะก็คือ ที่เราจะแกะกันนะครับวันนี้ก็จะมีทั้งหมด8ซองนะเพราะผมก็ซื้อจากเว็บเขานะครับมันจะแบ่งเป็นเซตอยู่แล้วเนาะไม่4ก็8อะไรเงี้ยฮะ เพราะฉะนั้นก็เลยลองดู8ซองแล้วกันกำลังดีนะ4ซองกลัวจะน้อยไป จริงๆ อันนี้ก็เยอะเหมือนกันนะเอาจริงๆถ้าเทียบกับราคานะฮะเพราะว่าแพ็คหนึ่งเนี่ยมันได้12การ์ดนะก็จะมีบอกอยู่12การ์ดนะฮะแล้วก็ หมดนี่ก็เกือบ100ใบเหมือนกันนะ ก็หวังว่าจะได้ตัวที่อยากได้นะฮะ วันนี้ก็อยากได้ chrome นะอย่างน้อยสุดขอเป็น chrome preview ฮาแลนด์หรือ อาโนก็ยังดีนะเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาโนนะฮะ โอเคเดี๋ยวก่อนจะแกะเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดู ตัว เขาเรียกว่าอะไรอะตัวแบบอัตราส่วนแล้วกันนะฮะ ก็คือ12การ์ด1แพ็คเนี่ยก็คือมี12การ์ดนะฮะแล้วในนี้ก็จะมีเป็นใบ base นะใบ mirror foil นะใบ holographic foil อะไรพวกนี้นะฮะ crystal foil อะไรแบบนี้จะ crystal foil รู้สึกจะเป็นลายที่คล้ายๆกับ blue crack นะเป็นที่ผมเคยเห็นนะแต่ว่าไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ต้องบอกก่อนนะไม่เป็นมือใหม่มากสำหรับ Match Attax นะฮะแต่ว่าตัวที่ผมเล็งก็คืออันนี้นะฮะตัว Chrome Pro Elite Shield Class นี่นะฮะที่จะเป็น1ใน24แพ็กเกจก็พูดง่ายๆว่า24แพ็คจะออก1แผ่นนะฮะแล้วก็ตัว Chrome Preview Card นะฮะ1ใน48นะอัตราส่วน1ต่อ48เนี่ยแหละก็คือตัวที่เราเล็งก็คือขอ ไอ้2รุ่นนี้แหละนะฮะที่อยากจะได้ อ่ะเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะฮะแกะเลยแล้วกัน เห็นมีคนบอกนะว่าอัตราส่วนของลายเซ็นนะฮะอยู่ที่ประมาณ 4,700 ห่อมั้งต่อ1ลายเซ็นนะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าอันนี้ไม่ชัวร์นะเห็นมีคนบอกนะฮะก็จะอยู่ประมาณนั้นนะครับ คือถ้าเกิดก็พูดง่ายว่ามันเลยแพงอ่ะเนาะมันก็เลยหายากถ้าเกิดใครได้นะฮะอันนี้ก็คืออะไรไม่ทราบฟรีน่าจะเป็นเล่นกับแอปคลาสอะไรพวกนี้นะ โอเคเริ่มเลยนะฮะอาจจะเร็วหน่อยนิดนึงนะเพราะว่าหลายตัวอยู่นะฮะ โอเคเบรกินี่นะลอเรนโซเบรกินี่นะพวกการ์ดนี้ก็การ์ดกระดาษนะฮะ นิโคโลบาเลล่านะครับ การ์ดก็ไม่ได้หนานะเป็นการ์ดบางๆธรรมดานะครับแล้วก็ ด้านหลังก็ มีรายละเอียดนะทีมตำแหน่งอะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็มีค่าพลังนะ ก็เป็นการ์ดกระดาษทั่วไปนะฮะ กลับไปกลับมาเนาะ เปิดอาจจะเร็วนิดนึงแล้วกันนะอันนี้โลโก้นะเรเบติสนะครับโรบินเลอนอร์มังหรือเปล่าอ่านแบบฝรั่งเศส อาเซนซิโอฮะมาโก อาเซนซิโอของเรอัลมาดริด ใครวะอิดิซ่ากานาเกนะฮะ โอ้ย จะมีมาบ้างไหมเนี่ย <laughs> ลานซินี่แต่เห็นมีคนบอกนะว่าผิวเผลแล้วก็ ลักษณะคุณภาพอะไรเงี้ยก็ดีขึ้นนะสำหรับเฮ้ยการ์ดกลับหลัง <laughs> มาปุ๊บได้เลย <laughs> ใช้ได้ใช้ได้ฮาวิบานเอ้ยมันดีเหมือนกันเว้ย นี่นะการ์ดกลับหลังอย่างนี้ก็คงจะเป็นการ์ดอะไรสักอย่างที่ดีๆนะฮะ ยังไม่รู้อะไรเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน อันนี้คืออะไรเนี่ย license เอ้ยไม่ใช่สิ Master and Apprentice นะครับ Apprentice อ๋อดีอาร์สที่มาลิเวอร์พูลหลุยดีอาร์สนะฮะคู่กับเตะคนหนึ่ง อูริเบ้เหรอไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ โอเค เดี๋ยวก็จะเป็น base นะแต่ว่าก็จะมี อันนี้นิดหนึ่งนะฮะ ใบ นี่ร้อยขับหรือเปล่าที่เขาชอบได้กันเอาไม่ใช่เหรอดูเอาเฮอริเทจ ใครเอ่ย อ๋อแมตฮุมเมลเหรอใช่ นะฮะก็ทำสีสวยดีเหมือนกันนะจริงๆการ์ดมันก็คล้ายๆการ์ดกระดาษของ Chronicle อยู่นะคุณภาพอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ดูแย่ขนาดนั้นนะฮะ ส่วนอันนี้เดี๋ยวเก็บไว้ลุ้นต่อนะ โอ้ มีรางดีแล้วถ้าได้ Chronicle ฮาแลนด์อะไรเงี้ยก็โอเคนะแบบเพราะว่าหมดนี่ก็ ซองละประมาณเกือบ100นะก็600ได้มั้งใช่ไหมพอ600กว่าผมจำได้แล้วผมซื้อพร้อมกับมีโค้ดลดนิดหน่อยนะเหลือ600กว่า แล้วก็ ถ้าได้ chrome สัก2ใบเนี่ยก็ถือว่าเราก็โอเคนะ happy อยู่ นะฮะ มันก็จะดีตรงนี้นะเพราะว่าการ์ดมันไม่แพงนะพอได้แบบ ประมาณหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเราก็ happy แล้วไม่ต้องบอกว่าแบบเคยไปลงแบบผมเคยลง Impex อะไรเงี้ยโหแม่งโคตรเครียดเลย ลงไปแบบบางที spot 2-3 พัน แล้วแบบผมมันอยู่ไม่กี่ใบ8ใบหรือ10ใบ8ใบมั้งถ้าผมจำไม่ผิดแล้วแบบไม่ได้อะไรเลยอย่างเงี้ยก็รู้สึกแบบมันก็เครียดเนาะ รุ่นพวกนี้ก็เพลินๆดีนะฮะ แต่จริงๆถ้าเทียบกับปีของฤดูกาลที่แล้ว 2020 อะตัวธรรมดาผมมีอยู่นะผมว่าอันนี้ทำออกมาได้ไม่แย่นะโอเคอยู่ โอ้โดมินิกซาบอสไลนะฮะกำลังดังอยู่เหมือนกันตัวนี้ ใช้ได้นะ เอ็มเบมบ้าของปอโต้นะฮะไม่รู้จักเหมือนกัน อาจจะไม่ได้ซีเรียสมากนะพวกใบกระดาษนะฮะไม่ได้ลุ้นอะไรเท่าไหร่ ลินเดอเลิฟนะฮะโอ้เมสซี่ กัปตันเมสซี่นะฮะ เมสซี่นี่จะการ์ดอะไรได้มาก็รู้สึกว่า happy นะ <laughs> เป็นตัวที่เหมือนได้นักเตะดังๆอะนะถึงว่าจะเป็นเล่นการ์ดอะไรก็แล้วแต่นะถ้าได้มาก็ถือว่า happy ตลอดอยู่ละ นี่อะไรเนี่ยข้างหลัง คริสตัลเหรอ เอ้ยทำไมมันกลับหลังอีกแล้ววะ ไม่ใช่หรือว่ามันเป็นไปแบบหรือว่าผมมั่วเองวะอันนี้ก็กลับหลังอีกแล้ว ไม่มันไม่ได้ดีตลอดหรอกเหรอหรือว่ามันมีกลับหลังทุกซองอยู่แล้ววะ เดี๋ยว ผมก็งงๆนะหรือว่าต้องบอกก่อนไม่เคยเปิด Match Attax นี่ครั้งแรกเลยเนี่ยลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะฮะวินิซิอุสจูเนียร์นะฮะจริงๆก็สกรีนอันนี้ก็ทำดีนะถือว่าก็ทำสวยอยู่นะฮะ ใบดีๆขอแยกเอาไว้ก่อน อะไรอ่ะอ๋อคริสตัลเป็นแบบ คล้ายๆบูอันนี้ใครวะหัว อัดนันยานุไซนะฮะนี่เขาอยู่แมนยูนะถ้าจำไม่ผิด แต่ตัวปริ้น ตัวไอ้นี่ก็ ผมว่าก็สวยดีอยู่นะ แล้วก็ อันนี้เก็บไว้ลุ้นต่อนะฮะของแบบที่ดูเหมือนจะมี คุณภาพสูงหรือเปล่า หรือว่ามันมีอย่างนี้ทุกอันบอกว่า ผมก็ไม่มั่นใจแล้วตอนแรกคิดว่ามันจะเหมือนแบบไอ้พวกกล่องใหญ่อะที่แบบว่า ปกติถ้ามันกลับหลังเนี้ยเฮ้ยมันของดีนะฮะแต่ว่าอันนี้ ชักไม่มั่นใจแล้วว่ามันเป็นปกติของมันหรือเปล่าเนาะ โอเค ดูซานทาดิตนะฮะ กัปตันหลุยส์มูเรียลนะครับ โจนี่เดโลเลนโซ โอเค โซเซดะนะตาโซเซดะ อาซาตรงนี้ก็ drop ไปเยอะนะอาซา มูนิเย่นะฮะ ลูคัสฟาเบงกี้นะครับลูกโทมัส นี่อะไรวะ อ๋อMaster and Appetite นะครับ Under Barrel กับ จอห์นอะไรนะชื่อไรโรดอนกองหลังนะ โอเค Midfielder Heritage เฟอร์นันโด อะไรเนี่ย เฮเลนันโดเหรอ โทษทีนะฮะไม่รู้จักเหมือนกันผมไม่ได้ค่อยดูบอลสเปนด้วย ผมว่ามันไม่ใช่แล้วว่ะดู ทรงแล้วแม่งกลับหลัง <laughs> ไม่ใช่แล้วอย่างเงี้ยเอ้ยไอเราก็นึกว่ามันมีอะไรนะสงสัยมันจะไม่ใช่อย่างที่คิดแล้ว ลุ้นไปเลยแล้วกันถ้างั้นบางๆด้วยนะฮะ โอ้ all rounder นะฮะ อยู่ลิเทเลมอง แล้วก็ อีกใบเป็น โอ้ไม่มี ดีโกคาร์ลอสนะกองหลังที่มีข่าวกับหลายทีมมากสุดท้ายก็ไม่ได้ย้ายนะฮะ ยังคงอยู่กับเซบีย่าต่อ เอ้ยไม่ได้หนุกเลยอะ <laughs> แค่แรกคิดว่าเฮ้ยเราดวงดีไม่ใช่นะเข้าใจเองไม่ใช่ใบ chrome นะเป็นใบธรรมดานี่เองนะฮะ all rounder โทมัสซูเซก แล้วก็ โอ้ ถ้า <laughs> เป็นเมื่อก่อนก็อาจจะดีใจนะตอนนี้ไม่อาจจะเฉยๆแล้วเมสันกรีนวูดนะฮะลายเซ็น ลายเซ็นพิมพ์นะ ไม่รู้จะดีใจหรือไม่ดีใจดีนะช่วงเวลาแบบนี้นี่ <laughs> แย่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  ไอ้นี่มันดูแข็งแข็งว่ะหรือว่าอันนี้มัน โคมอ่ะไม่น่าใช่ละดูละ นะฮะเงาเงา โอ้ลายเซ็นพิมพ์อีกแล้วนะอัลฟองโซเดวิสนะฮะ อยากได้ใบ chrome มันไม่ได้ใบ chrome ไม่ได้อะไรเนี่ย แฮร์รี่เคนนะฮะ Go นะฮะ Machine Go อ๋อใบตรงกลางที่มัน flip กลับหลังเอาพูดง่ายว่า1แพ็กเกจอ่ะมันจะมีพวก ไอ้พวกนี้มันก็เป็น base นะใบขาวๆเป็น base นะฮะแล้วก็ เหมือนแบบช่วงหลังๆเนี่ยก็จะเป็นพวกใบ ที่เป็นแบบ special นิดนึงเนาะ แล้วก็มีอย่างไอ้พวก all rounder อะไรนี่ก็ จะเป็นใบที่เขาเรียกว่าอะไร special กว่าธรรมดานิดนึงอ่ะพูดง่าย แต่ว่ายังไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการนะที่เราต้องการก็คือ ใบ chrome นั่นเองนะฮะ อันเต้เรบิชนะฮะ เฮ้ยรู้สึกเหมือนแข็งๆ <laughs> ไม่ใช่แล้วแม่งหลอนแล้วนี่ เรบิชคาราโซ ใครวะ กูเดชนะฮะกองกลาง กับตันมาริโอกัสปานะฮะ กับตันนี่ก็ อ๋อมันจะเหมือน ดีกว่านิดนึงนะหรือเปล่าเหมือนกันแหละคิดไปเองแล้วอันนี้ เริ่มหลอนแล้วได้ความรู้สึกเยอะไปนะ โอเคตัวกองอาซานะฮะซิโซโก้ โอ้ลิเวอร์พูลตัวแรกออกเลตเชมเบอร์เลนนะฮะ นาธานอาเก้ อันเนี้ยมันกลับหลังอีกแล้ว เราก็คิดไปเองจริงเนี่ย อันนี้วลาดิเมียร์คูฟาวนะฮะ Man of the Match นะไว้นี่ก่อน และ มานูเอลโอ้เห็นเขาบอกอันนี้ดีกันนะฮะ100 Club นะ ดีแบบไม่รู้นะก็น่าจะโอเคแหละแต่ใบมันก็ดู สวยดีอยู่นะ โอเคเดี๋ยวมันลุ้น พี่ออกเลต จะพาอะไรออกมา โอเคอาเก้ไปนะครับ Super save อาริซงเบเกอร์นะฮะ ไม่รู้เรียกอะไรเหมือนกันนะ ไม่ค่อยถนัดอันนี้อะไรน่าจะเป็นการ์ดเนี่ยไอ้ Super Saver เนี่ยนะฮะ ใครวะ all rounder โคลองแตงโตลิโซนะฮะ ของบาเยิร์นมิวนิก แต่เอาจริงๆมันก็ สำหรับผมก็ถือว่าเคลือบอะไรก็ดูโอเคนะ ถ้าเทียบว่าเป็นการ์ดกระดาษนะเพราะเอาจริงๆ ล่าสุดเพิ่งจับเดโก้มานะฮะ Topps เดโก้ก็เอาจริงแม่งกระดาษอย่างนี้เลย กระดาษแบบบางๆงี้เลย นะฮะมันก็ จะบอกว่า มันก็ไม่ได้หนากว่าอันนี้นะแต่แค่มันเป็นการ์ดไม่มีค่าพลังนะฮะโอ้โรนัลโด ไอเดโก้นี่ก็บางบางวางวิวมากอ้าวทำไมอ๋อ Sporting Lisbon นะฮะ อันซูฟาติ ใช่ ทำไมบางใบมันเหมือนแบบมันผิวมันดูแบบ สากๆกว่า ไม่ได้คิดไปเองนะบางรู้สึกเหมือนบางใบมันสากกว่าจริงๆนะฮะ โอตาเมนดี้นะฮะโรดรี โอ้เทฟเฟรดนะฮะเทฟเฟรด จอร์จิโจ จอร์จินโยนะ แฟบใครวะ แฟรงค์เคซี่นะฮะมีข่าวกับหลายทีมอยู่เหมือนกันนะ โอ้จะไม่ได้เลยเหรอเหลืออยู่3 my god ตรงไหนจะปิ๋วป่ะเนี่ย มาคอสยอเลนเต้นะฮะ เอาเทฟเฟรดปิดหน่อย ช่วยลุ้นหน่อยนะเทฟเฟรด บางๆจับมาเงี้ยแม่งไม่ใช่ละแน่ๆนะไม่ใช่ใบ chrome แล้วใบ chrome ต้องแข็งๆนะ อันนี้บางหย่อย แต่ตอนจับจากห่อมันก็ดูแข็งนะ พอแกะมาไม่แข็ง All rounder นะฮะ อินคายกุดการนะครับ แล้วก็อะไรวะเนี่ย โกเหรอโกแมชชีนเมื่อกี้เคนไปละสีแดงๆโอ้คิริยันเอ็มบัปเป้นะฮะ ยังไม่ใช่อย่างที่เราอยากได้นะ <laughs> ไม่รู้จะดีใจแล้วมันไม่ใช่อันที่อยากได้นะ โอ้ย ตอนแรกก็ตั้งเป้าไว้ว่าจะอยากได้ทั้ง1 เซนแล้วตอนนี้ <laughs> ขอแค่สัก1โครมก็โอเคแล้ว สถานการณ์ประมาณนี้นะ คอลินี่นี่เอ๊ะตัวนี้เหมือน มันย้ายเหมือนจะย้ายอยู่สเปอร์แล้วนะ ใช่ปะโกมือสองสเปอร์ปะถ้าจำไม่ผิด แอดมาร์ จานุไซซ้ำ อูริเวอร์ตอเลสนะฮะเซเจอร์เลกรอน มาโซกู คลาคลาสูยูคู เชลซี goalkeeper เร็วไปหน่อยเมนดี้นะไปละ ลั่นไปหน่อยนะแรงไปนิดนึง โอ้ next gen จามาลมูเซรานะฮะ แต่ปกติผมไม่รู้ว่าการ์ด Match Attax เขาไม่มีปีไม่มี RC ไม่มีอะไรเนาะดูเป็นไม่มีอะไรนะ มันนะ ทีนี้เปิดไงล่ะเฮ้ยผมได้ผมเห็นละผมได้ chrome แล้วอันหนึ่ง ชิลชิลชิล <laughs> ได้ชิล เดี๋ยวขอ เอา Super Saver ออกมาก่อน เมนดี้นะฮะ Super Saver แล้วก็ อันนี้ไม่ใช่ โอเค อันนี้อะไรวะ Midfielder Master Class นะฮะแฟรงกี้เดยอง เฮ้ยได้ chrome แล้วได้แล้วใบหนึ่ง สัมผัสได้ มันเป็นโล่แต่ไม่รู้ตัวอะไร อย่างน้อยขอสักซาร่าได้ไหมขอสักซาร่าเนี่ยมันยังแบบปุ้มบ้าบ้างนะ เมงจาแมงปาวานะฮะ จะหมดละนาวิเฟคี เบียริลแมทฮัมเมล มาควินยอสกริสมันอาฮ่าเทรนอาโน เทรนอาโนนะแบ็คขวาเจ๋วอยู่ เจ๋วเจ้าคันเซโล อีหยังวะ Man of Match ดูวันซาปาต้านะฮะ กลับอีกแล้ว ปาโก้อากาแซนะครับ โอ้ย ได้หนึ่งโคไม่รู้ได้ตัวดีป่ะได้ตัวไม่ดีก็ จ่อยอีกนะฮะ ลายเส้น ดิบไม่ใช่ดิบลายเส้นพิมพ์นะ Under Valencia นะฮะอันนี้ปีที่แล้วเป็น RC นะ ปีนี้ไม่น่าใช่แล้วนะฮะ B2 แล้ว อันนี้ไมโครม All Rounder จูดเบลลิงแฮม ไม่รู้ดีเปล่านะ แต่ก็ได้ตัวดังๆก็ ถือว่าโอเคอะนะ อ่ะห่อสุดท้ายนะฮะ จะ chrome เดียวเองเหรอ โอ้โห10ห่อเอ้ยแต่ว่าโอกาสออกเท่าไหร่นะเมื่อกี้1 ต่อ 24ชิลนี่ออก1 ต่อ 24ก็ โชคดีนะก็ถือว่าถามว่าโชคดีไหมก็เหมือนจะโอเคนะเพราะว่าซื้อ8ห่อนะฮะได้มาอันหนึ่งก็ ถือว่าก็ไม่ได้แย่เนาะ เจ้าอิบันเยสนะฮะ ไอนิโกไอมิลานใช่ไหมจำชื่อไม่ได้ละ แม็กแนงเหรอแม็กแนงหรือเปล่า โทษนะถ้าอ่านผิดนะ ผมไม่ได้ค่อยได้ดูบอลดันโชเท่าไหร่นะหลังๆฮาวิ่งโลซาโน่นะฮะอันนี้เม็กซิโกนำหน้าอยู่ ปอตู พิซซี่ โอ้โหไอ้นี่แม่ง เมนดี้นะ ชุดนี้เหมือนไม่ค่อยดีเลย ตัวอากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เมาส์นะฮะเมสัน มันต้องกลับหัวสิ Man of the Match ใครวะโลเรนโซเอ็กซิเย่นะฮะ กลับอีกแล้ว เอเซีย อิลยาเมนดี้นะฮะ ที่ก็อยู่เรอัลมาดริดนะมิดฟิลด์ โอเค สุดท้ายแล้วนะฮะให้เมาส์นำ แล้วผมจับแล้วแม่งบาง ไม่น่า work อะ Goal Machine ทองทองนี่ทีมอะไรวะ คาริมเบนเซม่านะฮะแล้วก็ปิดด้วย Super Saver โหยาโรบัก เนอ หมดนะฮะ ไปสุดท้าย เดี๋ยวก่อนนะโหลุ้นยากด้วย กันนะหัวมันอยู่ไหนวะหัวมันอยู่ทางนี้นะฮะ ชีวันนี้เป็นใบโครมแล้วเหมือน เรอัลมาดริดแล้วก็เบลเยียม รู้เลย <laughs> อาซาใช่ไหม เอออยากได้ซาร่ามากกว่า แต่ใบจริงก็ถือว่า ดูดีอยู่นะฮะรหัสก็ SS4 นะ ผมดูคุณภาพโคมก็ทำมาได้ค่อนข้างดีเลยนะ นะฮะเอาใช้ได้นะได้โปร Elite Shield มาอันหนึงนะฮะ เอดองอาซานะฮะส่วนที่เหลือก็ ปิ๋ว ถ้าถามว่าคุ้มไหมก็ กลางๆนะเพราะว่า ไม่ค่อยได้ใบอะไรเท่าไหร่นะเพราะอยากได้ Chrome Preview มากกว่านะ ตามมันต่อนะฮะวันนี้น่าจะจบอย่างเงี้ยไม่ได้เรื่องเท่าไหร่ โอเคนะขอบคุณที่ดูกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคลิปหน้าจะมาแกะอะไรอาจจะเป็น Match Attax เหมือนเดิมแต่อาจจะเป็นรุ่น chrome หรือเปล่านะฮะที่เพราะว่าพอดีตอนนี้ก็เล็งๆรุ่น chrome ไว้อยู่ดูสวยอยู่นะฮะถ้าจะแกะอะไรเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะวันนี้ขอลาไปเท่านี้ก่อนนะฮะด้วยอาสา Chrome Pro Elite Shield นะฮะ โอเคเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ